แล้ว
เหรอเป็นจะเป็นจะเป็นกุ๊กเหรอ จะเป็นพ่อครัวใช่ไหมน้องวิวนะ
อาหารเสร็จแล้วเสร็จจานแล้ว
เออ อะไรจังเลยวันนี้มันเกิดใครเอา
วันเกิดน้องวิวไม่ใช่วันเกิดแม่ฟอวันเกิดที่ฟอสามไปแล้ว
เหรอน้องวิวจะ น้องวิวทำบุญหรือยังวันนี้นะ ทำบุญไหมวันนี้นะ
ทำบุญแล้ว
วันนี้ต้อง
ยังไม่ทำบุญ
เหรอวันนี้ต้องทำตัวยังไงทำตัวน่ารักนะ ห้ามดื้อด้วยนะเป็นวันเกิดนะ เป็นเด็กดีไม่รังแกเพื่อนเพื่อนนะ เล่นด้วยกัน ใช่ไหมอ่ะร้องเพลงใครจะร้องเพลง Happy Birthday
Happy birthday to you
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you โอ้ ซ้ำ
หนูมาจะจะทำหนูมาจะทำ จะทำที่บ้านค่ะ จะทำที่บ้านค่ะ
โอ้คุณแม่แพรใจดีจังเลย
สวัสดีค่ะ
อ้าว
อันนี้ก็คือ
นี่ด้วย
เสียงเกิดด้วยค่ะ
เอาเหรอคะอันนี้จะเอาลง YouTube นะ
น้องวิวปัด นี่นะคะ
เอาโอเค อันนี้จะเอาลง YouTube เลยนะนี่
ลงยูทูบ
อ่ะน้องพราวยิ้มให้กล้องหน่อย ขอบคุณค่ะที่ดูฉลามอ่ะ
ก็ขาดด้วยนะจ๊ะมันก็มันก็ขาดด้วยนะ
อ่ะพี่พีทพูดสิพี่พีทพูดดิ
ได้ค่ะ
เออ อะไร
ค่ะ